ใจจิบแชมเปญไปสามขวด จิบแชมเปญสามขวดเท่านั้นแหละอืมมันพลั่งพลูร้องไห้พร้อมเจ้าเจ้า เจ้าเจ้าเสียใจมาก ทำไมเหรอ เป็นห่วงสามีมากเลยดรมารีพี่ฉันน่ะเป็นห่วงสามีแล้วเป็นห่วงสามีทำไมอ่ะ ว้าวว้าวดรมาริกาสามีไปชายแดนใช่มาสามีไปชายแดนเป็นห่วงผัวกลัวว่าผัวตายไม่ไม่แล้วมึงห่วงอะไรอ่ะ ห่วงว่าผัวขาด้วนกลับมาแล้วกูจะดูแลผัวกูยังไงเอาเอา เอาแล้วถ้าเกิดผัวมึงขาด้วนกลับมาแล้วมึงจะเอาเขาไหมก็ต้องดูแลรักษากันไปแหละดรมาริกาคนเราอะนะ เออแล้วก็ดูแลรักษากันไปแล้วมึงเครียดอะไรก็เครียดอยู่เนี่ยตอนนี้เครียดมากเลยเอาแล้วมึงเครียดอะไรอีกอ่ะเครียดว่าตอนนี้ชื่อผัวไปชายแดนแล้วยังไงแล้วผัวไม่ไลน์กลับมาเลยเอาเขาก็ไม่ไลน์อยู่แล้วเขาต้องอยู่ในฐานน่ะในฐานในทัพอะไรอย่างเงี้ย มึงไลน์กลับมาคุยมึงก็ละแก๊กก็ละแก๊กก็ละแก๊กเดี๋ยวแม่งอีกเขมรตุยบุยมาแล้วมึงก็ซวยอีกอ่ะเดี๋ยวผัวมึงก็ใช่ไหมเออนั่นมันก็ตุยบุยเขาก็ต้องไม่สามารถที่จะคุยกับมึงได้อยู่แล้วอ่ะ แต่ทำไมคนอื่นเขาคุยหมดเลยอ่ะดรมาริกาคุยหมดเลยอ่ะไอ้ทหารกงทหารเกณฑ์คุยกับพ่อกับแม่มีการเนี่ยรีวิวให้ทราบโดยซ้ำว่าอยู่ในฐานอะไรต่างๆเอาแล้วผัวมึงอ่ะผัวมึงไม่คุยเลยอ่ะมันไม่คุยเลยแม้แต่นิดนึงไม่คุยแล้วมึงก็เลยหัวห่วงผัวมึงกูห่วงมากกว่าว่าผัวกูไปชายแดนจริงไหมอ่ะ เอา